วันสงกรานต์วันกตัญญูปีใหม่ไทย ประเพณีสำคัญไทย ช่วงนี้ถือว่าเป็นมหาวันสงกรานต์ตามประเพณีไทยเราและถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยไทย ผมจึงอยากจะชวนคุยแบบไม่เครียดนะครับ เพื่อเป็นการร่วมฉลองและร่วมทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษและผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้วด้วยกันดังนั้นในโพสต์วันนี้ผมขออนุญาตชวนคุยสาระเนื่องในวันสงกรานต์เพื่อร่วมฉลองปีใหม่ไทยๆแบบน้ำแห้งๆนะครับแทรกแจ้งข่าวสำคัญพุทธอิสระเงินอุดหนุนสังฆราชเหตุเกิดที่สตง.เรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นความลับสุดยอดที่ขบวนพรรคพันช่วยกันเก็บเงียบสนิทกันมาตลอดมาและพยายามบ่ายเบี่ยงไม่พูดถึงใดๆเลยนั่นคือกรณีที่พุทธอิสระทะเลอทะล่าโง่แล้วขยันทะลุกลางปล้องที่ดันเดินทางไปยื่นเรื่องสอบเงินอุดหนุนสังฆราชจำนวนกว่าสามร้อยล้านบาทที่สตง.ที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อวันผมไปได้ความลับมาครับอันนิสัยผมนั้นพอมีอะไรดีๆก็อยากจะเปิดเผยให้สาธุชนผู้รักความเป็นธรรมได้ทราบกันครับจึงไม่อยากเก็บไว้คนเดียวครั้งนี้ก็เช่นกันจึงขอแทรกมาตรงนี้เสียก่อนนะครับก่อนที่จะชวนคุยวันสงกรานต์ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวพุทธทุกท่านครับแต่อาจเป็นข่าวมหาซวยกับพุทธอิสระและคณะก็ได้ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนที่ผ่านมาหลังเสร็จกิจกรรมงานสงกรานต์ที่วัดพุทธารามนครเบอร์ลินโดยมีท่านเอกอัครราชทูตพระณท่านนงนุชเพชรรัตน์มาเป็นประธานไปแล้วเมื่อวานสิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปรากฏว่าผมไปได้ข่าวสำคัญมาสองข่าวดังนี้ครับข่าวที่หนึ่งคือผมได้มีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์กับผู้ใหญ่ระดับบิ๊กของสตง.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พุทธอิสระได้เดินทางไปยื่นเรื่องเพื่อให้ตรวจสอบเงินอุดหนุนสังฆราชที่ผ่านมาคือในช่วงที่สมเด็จพระญาณสังวรอดีตสมเด็จพระสังฆราชทรงประชวรนั้นแหละครับจริงๆเมื่อวานเจตนาการพูดคุยก็แค่อวยพรกันสงกรานต์ตามธรรมเนียมประเพณีดีงามของไทยเท่านั้นแต่ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านอาจเอิมกับพวกมายื่นเรื่องมั่วๆที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนี้ก็ได้ท่านก็เลยได้เล่าให้ผมฟังถึงเหตุการณ์ในวันที่พุทธอิสระเดินทางไปยื่นเรื่องที่สตง.เพื่อให้สตง.ทำการตรวจสอบเงินอุดหนุนสังฆราชปีละยี่สิบกว่าล้านบาทในเวลาสิบสามปีรวมแล้วกว่าสามร้อยล้านบาทนั่นก็คือในช่วงที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรท่านทรงประชวรว่ามีการเบิกจ่ายโปร่งใสถูกต้องหรือไม่ เรื่องนี้มีรายละเอียดที่ผมได้โพสต์ไปแล้วว่าเจตนาของพุทธอิสระและคณะที่หยิบเรื่องนี้มาเดินเกมนั้นก็เพื่อกะจะเป็นหมัดเด็ดหนอกไปที่วัดสะเกตและวัดปากน้ำนั่นแหละเพราะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่พระสังฆราชในช่วงนั้นแต่เผอิญต้องใช้คำว่ากรรมตามทันเพราะกลับกลายเป็นว่าเรื่องร้อนนี้ดันเป็นไฟพุ่งย้อนมาเผาวัดบวรเสียเองดังที่ผมเคยบอกไปในโพสต์ที่แล้วผมไม่อยากบอกหรือให้เข้าใจว่าผู้ใหญ่ที่ผมคุยท่านนี้ก็คืออาจจะเป็นผู้ที่มารับเรื่องในวันนั้นหรอกนะครับแต่พุทธอิสระและทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นในขณะนั้นได้ยินกันชัดเจนทั้งสองหูเรือที่ว่านี้ก็คือผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านพูดออกมาตรงๆในขณะที่ซองเอกสารยังอยู่ที่มือของท่านเลยว่าจะให้ผมตอบตรงๆตอนนี้เลยไหมว่าใครเบิกเงินส่วนนี้ไปใช้และเอาไปทำอะไรแค่คำพูดไม่กี่ประโยคนี้เล่นเอาพุทธอิสระตาเหลือกเลยครับเมื่อพุทธอิสระเจอไม้นี้แบบไม่คาดคิดเช่นนี้ทราบไหมครับว่าพุทธอิสระแกตอบว่าไงแกตอบว่าไม่ต้องการให้ตอบไม่ต้องการให้พูดตอนนี้จากนั้นก็รีบเดินทางออกจากสตง.โดยทันทีนี้แหละครับอีกพฤติกรรมน่าละอายความกระล่อนโง่แล้วอวดฉลาดโง่แล้วขยันของคนที่ไม่ใช่ของจริงทั้งก็ไม่ใช่พญาราชสีห์หาเหวอะไรที่มักอวดอ้างหรอกครับเป็นใดแค่ตัวอะไรก็ไปสรุปกันเอาเองก็ทำไมละครับถ้าแน่จริงอยากรู้จริงพอเขาจะตอบให้ฟังจะจะดันไปห้ามเขาทำไม ผมนี่หมดคำพูดเลยครับกับศักดิ์ศรีของคนที่จะมาคิดปฏิรูปมาปรับปรุงคณะสงฆ์สั้นๆนะครับแอบอ้างทั้งสิ้นยังครับเรื่องนี้ยังไม่จบมีภาคสอง เชิญตามมาดูต่อข่าวที่สองเมื่อพุทธอิสระเดินทางออกจากสตง.กลับถึงวัดเท่านั้นแหละครับฟ้าผ่าไฟก็ไม่วัดอ้อน้อยทันทีเพราะปรากฏว่ามีสายด่วนเรียกมาจากคนที่เหนือขึ้นไปและเป็นคนแจกหมากให้ขบวนการนี้ไปเดินตลอดมาเปิดฉากก็ใส่ใส่และก็ใส่เป็นชุดจนแกหูชาและสายเกือบไหม้ ผมพูดถึงตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านไปนั่งนึกหลับตาถึงสภาพอาการตอนนั้นของพุทธอิสระนะครับว่าแกจะเป็นเช่นไร ในแค่วันเดียวเท่านั้นก็ไปก่อเรื่องใหญ่พลาดถึงสองเรื่องติดติดกันเป็นไปได้เช่นไรถ้าไม่เรียกว่ากรรมหนักกำลังให้ผลผมคิดว่าสภาพจิตใจของแกช่วงนี้คงจะช้ำน่าดูละครับแกคงนึกสงสารตัวเองมากแหละว่า กูก็คนแต่ทำไมเกิดมาแล้วต้องให้คนอื่นๆมากดขี่ใช้ยิ่งกว่าทาสไปได้ทั้งที่ยอมเหนื่อยรับใช้มาตลอดพลาดแค่นี้ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นี่จะน่าสงสารหรือน่าอะไรแกดีกันครับนี่คือสาเหตุที่พุทธอิสระและคณะพยายามหลบเลี่ยงไม่พูดถึงและตั้งข้อแม้ในการดีเบตว่างดเว้นเรื่องนี้เงินอุดหนุนสังฆราชโดยทำทีแก้เกี้ยวว่าเรื่องนี้ได้ไปอยู่ในขบวนการยุติธรรมแล้ว ขบวนการยุติธรรมอะไรครับก็เพียงแค่ไปยื่นเรื่องซึ่งก็ปกติเหมือนทั่วทั่วไปแต่วันแต่ละเดือนก็คงมีมากมายที่จะมายื่นที่สำคัญเขาก็จะขอตอบให้ฟังตรงนั้นเลยก็ยังดันไปห้ามเขาไม่ให้ตอบไปเสียอีก มีไหมในโลกนี้ไปถามเขาพอเขาจะตอบบอกไม่ต้องตอบไวโจสงกรานต์เงงไหมครับเป็นไงครับเรื่องดีเบตที่ตั้งท่ากันจะเอากันให้ตาย สุดท้ายหายหัวกันไปหอมอดอแจ้งจ่างป่างอีกเรื่องแล้วหรือยัง กับพวกลวงโลกพวกนี้ ทั้งสองเรื่องข่างต้นหากใครคิดว่าผมแต่งเรื่องขึ้นมาเอง ก็พิสูจน์ไม่ยากครับ แค่ออกมาช่วยกันยุทางสังคมโฉเฉียว และท้าให้พุทธอิสระและคณะว่าวออกมาพูดเรื่องนี้ให้กระจ่างสักที อย่ามาทำอ้ำอึ้งงึกงำเงียบเป็นเป่าสักแกล้งไม่รู้ไม่ชี้อยู่เลยและให้ชาวพุทธทุกคนช่วยกันไปขอให้สตง.เร่งรัดในการตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร็วเมื่อนั้นก็จะรู้ครับว่าเรื่องที่ผมพูดมานี้มันจริงหรือเปล่า ผมจะรอดูว่าเรื่องนี้พวกแก่งชั่วพวกนี้มันจะพลิกลิ้นแถกแถไปทางไหนหาทางออกดีๆนะครับขืนมั่วแบบเมื่อก่อนเสร็จเจ้าคุณเบอร์ลินแน่งานนี้ วันนี้ขอเปิดประเด็นรายงานข่าวแค่สองเรื่องก่อนและก็ขอขยักไว้ก่อนนะครับ พูดมากไปเดี๋ยวเสียบรรยากาศการฉลองปีใหม่ไปเปล่าๆ แหม ผมว่าจะเขียนเรื่องสงกรานต์มายาวเรื่องนี้จนได้ แต่ก็อยากจะแจ้งให้ทราบกันไว้ครับผม.จะได้ไล่เท่าทันเกมพวกชั่วนี้ด้วยและขอให้มาร่วมกันทำให้พวกมันให้ไม่มีที่ยืนในสังคมไปเลยครับ พวกบ้านนี้เข้าเรื่องสงกรานต์สักหน่อยนะครับหลวงพ่อสมเด็จเกี่ยววัดสะเกษเน้นคุณธรรมเรื่องกตัญญูเป็นที่หนึ่ง ผมจะพูดประจำครับว่าประเทศจีนนั้นสร้างประเทศเป็นมหาอำนาจโลกมาเป็นพันพันปีเจริญก่อนยุโรปเสียอีกนั้น เขาถือคุณธรรมเพียงสองข้อใหญ่เท่านั้นคือหนึ่งจงรักภักดีต่อฮ่องเต้สอง กตัญญูผู้มีคุณด้วยความที่หลวงพ่อสมเด็จท่านมีเชื้อสายจากจีนไหหลำจึงถือคุณธรรมที่เรียกว่ากตัญญูเป็นที่หนึ่งทั้งกับตัวท่านเองและอบรมสั่งสอนศิษย์ในสำนักผมนั้นอยู่กับท่านที่กุฏิคณะห้ามากว่าสามสิบปีจึงถูกปลูกฝังเรื่องนี้มาอย่างฝังลึกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อสมเด็จเกี่ยวในคราวที่ท่านได้เลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จใหม่ๆนั้นลูกศิษย์ก็จะให้สะดวกจึงนิมนต์ท่านขึ้นไปพักที่พระตำหนักท่านตอบว่าที่นั้นของครูบาอาจารย์และท่านก็ไม่ได้ไปส่วนห้องที่ท่านจำวัดจนกระทั่งถึงวันมรณภาพนั้นก็คือห้องที่กุฏิคณะห้าที่ท่านอยู่ตั้งแต่เป็นสามเณรนั่นแหละครับนี่คือเรื่องความกตัญญูของสมเด็จเกี่ยววัดสะเกษในท้ายโพสต์ผมได้แนบภาพสุสานของท่านที่เกาะสมุยบ้านเกิดของท่านมาให้ดูด้วยครับภาพนี้ถ่ายเมื่อ ห้าถึงหก วันที่ผ่านมานี้เองครับข้อคิดวันสงกรานต์ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผมมาทำหน้าที่เป็นพระธรรมทูตในยุโรปนั้นผมจะให้ข้อคิดแก่ญาติโยมชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มาทำบุญแบบง่ายๆเสมอๆเช่นว่า หนึ่ง เทศกาลวันสงกรานต์จะดื่มฉลองอะไรก็ทำไปเถอะครับเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆเพราะไม่ได้ไปทำผิดอะไรมากมายแต่ที่ต้องขาดไม่ได้ก็คือเขาวัดไปนิมนต์พระมาบังสุกุลอัฐิหรือรูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับอันนี้ขาดไม่ได้นะครับสำหรับลูกหลาน สอง ที่ผมย้ำว่าขาดไม่ได้นั้นผมจะยกตัวอย่างประกอบว่าในวันสำคัญแบบนี้จะเป็นวันที่สวรรค์เปิดนรกเปิดเพื่อให้ญาติมิตรทั้งสามโลกได้มาเจอกันจำพวกอยู่ในนรกก็จะรอรับส่วนกุศลจากญาติลูกหลานตนเองเช่นมานั่งรอเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูวัดบ้านเกิดผ่านไปไป คนแล้วคนเล่าก็เห็นแต่ลูกหลานคนอื่นเขาทำให้บรรพบุรุษเขาส่วนลูกหลานเราโน้นโมยังไม่ตื่นเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราจะปล่อยให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราที่ล่วงลับจะให้ท่านมาแบบท้องแห้งกลับก็ยังท้องแห้งอีกหรอทำแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าเช่นนั้นก็ต้องถือว่าเป็นลูกหลานอกตัญญูผมจะสอนง่ายๆแบบนี้ครับในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ผมจะพูดกับญาติโยมแบบง่ายๆเสมอๆว่าปีใหม่ฝรั่งนั้นสู้ของไทยเราไม่ได้หอรออกเพราะปีใหม่ฝรั่งแค่ฉลองกันก็จบ แต่ปีใหม่ไทยนั้นนอกจากฉลองกันแล้ว ที่สำคัญก็คือการไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและผู้มีพระคุณกันที่วัด อุ้ยยังมีส่งน้ำพระตักบาตรก่อพระเจดีย์ทรายสารพัดกิจกรรมที่เป็นอุบายในการหล่อหลอมจิตใจให้ร่มเย็นเหนือกว่าของฝรั่งเยอะการทำบุญอุทิศนั้นจะทำให้แก่คนตายก็ได้จะทำแล้วแบ่งกุศลให้คอที่ยังไม่ตายก็ได้ การทำบุญเช่นนี้เรียกว่าเป็นการกตัญญูที่สำคัญที่สุด คนเราหากไม่มีบรรพบุรุษก็ไม่มีตัวเราคนที่หวังความเจริญชีวิตต้องกตัญญูหรือรู้สึกว่าชีวิตไม่ประสบผลสำเร็จก็ต้องเพิ่มคุณธรรมเรื่องกตัญญูให้มากๆ คนกตัญญูชีวิตไม่มีล่มจมครับ กตัญญูมีหลายอย่างต่อบรรพบุรุษต่อผู้มีพระคุณต่อชาติต่อแผ่นดินเกิดต่อพระมหากษัตริย์ต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ต่อเทวดาอารักษ์ที่ดูแลเราดังนี้เป็นต้นที่สำคัญการกตัญญูตอบแทนบุญคุณนั้นจะต้องยึดตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งนะครับ ไม่ใช่ถึงวันสงกรานต์แล้วนำพ่อไปเลี้ยงเหล้าอันนี้เรียกว่าอกตัญญูนะครับในเทศกาลวันสงกรานต์ช่วงนี้ขออนุญาตชวนคุยเรื่องเบาๆแค่นี้ก่อนนะครับ โพสต์หน้าผมจะนำไปลดน้ำดำหัวหน่วยงานที่ชื่อว่าปปช.ที่ชักออกนอกลู่นอกทางด้วยกันครับรับรองไม่ผิดหวังครับผม.เนื่องในวันปีใหม่ไทยไทยผมก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศทุกโศกโรคภัยทั้งปวงสุขภาพแข็งแรงกันทุกทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับเจ้าคุณเบอร์ลิน สิบสอง เมษายน สองพันสิบหก